ไว้อาลัยภาษาสวีเดนเขาเขียนแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนการอ่านแบบง่ายๆมี สาม ขั้นนะคะ ซึ่ง สาม ขั้นนี้หลายคนก็สอนได้นะคะ แต่มันจะมีอีก สาม ขั้นที่เหลือที่ไม่ค่อยมีคนสอนแล้วมาดูกันนะคะคำนี้ออกเสียงได้ สอง แบบ ถ้าออกแบบอ่านคือ sörjer เป็นสระเอ sörjer เป็นแบบอ่านค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบพูดภาษาพูดแบบเร็วๆ sörjer สั้นๆ เข้าใจไหมคะ ที่ถูกนะคะอ่าน หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ก็ได้ หนึ่ง แบบนี้แบบเด็กเพิ่งหัดอ่านใหม่ๆ เด็กป .หนึ่ง นะคะ ขั้นที่ สอง step ขึ้นมามีการกลืนเสียง มีการกลืนเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นครู Magrood สอนจะสอนเป็น step ที่ สี่ แล้วขั้นต่อไปนะคะ คือออกเสียงชัดเป๊ะเวอร์ ออกเสียงอ่านเป๊ะเวอร์ ขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า คือออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษาที่เขาออกกันจริงๆ มันจะออกลักษณะเหมือนอันนี้นะคะ แล้วเวลาที่ครูเขียนให้ในกระทู้สั้นในกระทู้สั้นเนี่ยจะมันจำนวนตัวอักษรใส่ได้ไม่เยอะ ครูก็จะข้ามข้ามมาขั้นนี้เลย อันนี้คือเหตุผลนะคะ สรุปว่าที่มีคนทักมาว่าออกเสียงแบบนี้ครูไม่กล้าออกนะคะ อันนี้ใครกล้าออกก็ออกตามนะคะ แต่ว่าบอกว่ามันไม่ถูกเท่านั้นเอง โอเค จริงๆ เราเทียบเสียงเทียบอย่างนี้เลยค่ะ เห็นกันจะๆเลยว่ามีตัวไหนบ้าง ต่อไปถ้าเราต้องการจะบอกว่าฉันไว้อาลัย Jag แล้วก็กริยา Jag sörjer จบละ จบละ เท่านี้ ถ้าเราต้องการใส่ชื่อคน Jag sörjer สมมุติว่า Jag sörjer Kalle ฉันไว้อาลัย Kalle นะคะ คนถามว่า Jag sörjer min drottning เขาถามว่าใช้แบบนี้ได้ไหม ครู Magrood บอกว่าโครงสร้างประโยคนะมันถูกต้องนะคะ แต่แต่เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน เราควรที่จะใช้ว่า Jag sörjer min tidigare drottning Jag sörjer min tidigare drottning นะคะ ถ้าไม่อยากใช้ min ว่าราชินีของฉัน vår ก็ได้ ลืมบอกว่า tidigare แปลว่าก่อนหน้านี้ Jag sörjer vår tidigare drottning อ่ะฉันเนี่ยไว้อาลัยราชินีองค์เดิมองค์ก่อนของพวกเรา แบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออันนี้ใช้ min ของฉันก็ได้หรือของพวกเราก็ได้แล้วแต่อยากจะใช้คำไหน หรือ jag เอ่ยชื่อเลยได้ เอ่ยพระนาม Jag sörjer drottning drottning สิริกิติ์นะคะ ชาวสวีเดน ชาวสวีเดนส่วนใหญ่รุ่นที่มีอายุมากแล้วเนี่ยจะรู้รู้จักนะคะ รู้จักเขาเป็นเขารู้จักคือตอนที่ครู Magrood มาตั้งแต่สมัย สิบหก เนี่ยก็มีคนถามนะคะ Jag sörjer drottning Sirikit ก็ได้นะคะ คนสวีเดนมักจะไม่ ไม่มีคำราชาศัพท์นะคะ เท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยไม่มีคำราชาศัพท์ ถ้าเขาจะใช้จริงๆ ใช้แบบนี้ค่ะ เติม s ด้วยค่ะ Ers Majestät นะคะ อันนี้เท่าที่อ่านแล้วก็ค้นมาที่เคยเห็นผ่านตานะคะ ถ้าจะใช้ก็คือเวลาที่แบบว่ามีการสนทนากันโดยตรงก็จะใช้คำนี้นำหน้า แต่ถ้าไม่ได้สนทนากันโดยตรงก็จะใช้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ โอเค เสร็จข้อที่หนึ่งนะคะ